เราขึ้นมาหน่อย อย่าเกรงนะ
โอ้ เป็นหมอนวดอะไรเนี่ย ฮะ
คุณไทย
เป็นหมอนวดเหรอ
มีครูบาอาจารย์นะที่นวด
เฮ้ย คุณไปให้เขานวดมั่วนี่มันอันตรายมากรู้ป่ะ
อันตรายยังไง
อันตรายดิไม่รู้เรื่องเส้นสายไปบิดไปนั่นเดี๋ยวก็มันพลิกปุ๊บขึ้นมานี่อัมพาตเลยนะ
เออ เออ ใช่ใช่ผมนวดมาอัมพาตสองคนแล้ว
โอ้
<laughs> คุณไปให้เขานวดเนี่ยไม่รู้เรื่องไอ้เพศนวดแขนนวดอะไรเออไม่เป็นไรแต่นี่ไปไปดัดทรงเส้นที่มีเส้นอะไรเนี่ยมันอันตรายมาก อย่างวันนี้ที่จะพูดกันถึงเรื่องนี้มีเคสหนึ่งนวดนะนวดนวดอยู่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงอ่ะแป๊บเดียวต้องโทรให้ญาติเนี่ยมารับกลับ
ทำไมอ่ะ
เดินไม่ได้เลย ขาชาสองข้างเดินไม่ได้เลยเกิดจากผลการนวดเนี่ยนวดที่แบบไม่รู้เรื่องไงไม่รู้ทักษะหรือว่าไม่รู้อะไรต่างๆ
เป็นไปไม่ได้หรอกคนที่มาเปิดนวดแผนโบราณหรือว่าจะนวดรับคนเขาก็ต้องมีการได้เรียนมา
เราจะรู้ได้ยังไงอะว่าเขานวดเป็น
อ่ะ
แล้วต่างจังหวัดด้วยอย่างเงี้ยมัน
ถ้าเขาเปิดแบบเป็นแบบกิจจลักษณะเขาก็ต้องมีมีนวดนวดเป็นอยู่แล้วถ้าเปิดมาอย่างนี้ไม่มีนวดเป็นแล้วยังไง
อ่าสมมุติว่าร้านมีมีอยู่ร้านหนึ่งมีหมอนวดอยู่ประมาณสี่คน
อ่า
คนคนที่เปิดชื่อคนเปิดเนี่ยโอเคเขาอาจจะนวดเป็นแต่อีกสามคนน่ะไปเอามาจากไหนเราก็ไม่รู้แค่มาสอนให้มันเป็นแบบโอเคนวดได้งูปลาปลาเราก็ไปเสี่ยงนะมันเสี่ยงมากรู้ไหมเนี่ยนวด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 เกิดบล็อกขึ้นมาแล้วทำไง
อ่า ไม่พูดถึงเมื่อกี้บอกว่าเคสอะไรที่ที่อะไรเป็นอะไรยังไงเกิดจากการนวด
ไม่ แต่การนวดเลย
เฮ้ยไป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 
ไม่ใช่ ผมไม่เป็นไรสำหรับผมรับรอง
ทำไม
นวดเบาๆเออเบาๆ
ยังยัง ยัง
นวดเบาๆ
ยังไม่หยุดอีก
เออยังเลย
แล้วยังไง
พอแล้วมันอันตรายถึงจะบอกว่าเคสนี้ที่จะจะพาไปดูเนี่ยจะพาไปดูเนี่ยนะเขาเป็นผู้หญิง
เคส เคส
ก็ เมื่อก่อนนี้เป็นมะเร็งเต้านม เป็นมะเร็งเต้านมด้วยแล้วเขาก็ไปนวดรู้สึกว่ามันเมื่อยไปนวดพอนวดอยู่ๆปั๊บ รู้สึกชาขาทั้งสองข้าง เดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยถึงกับต้องเรียกโทรให้คนทั้งบ้านเนี่ยมารับเขากลับจากร้านนวด
มันเกี่ยวจากการ
แล้วหมอนวดก็ไม่รับผิดชอบอะไรด้วย
นี่แหละครับคือเคสที่เราพูดถึงกันในวันนี้นะครับซึ่งก็คือพี่ฉลวยล้ำเลิศอายุ ห้าสิบสอง ปีที่ร่างกายท่อนล่างไร้ความรู้สึกไม่สามารถลุกขึ้นยืนเดินหรือช่วยเหลือตัวเองได้เหมือนคนปกติ แม้แต่เวลาจะขับถ่ายก็ไม่มีความรู้สึกทำให้ต้องต่อท่อปัสสาวะไว้ข้างเตียงโดยมีพี่สาวคอยดูแลข้างกายตลอดเวลา กว่า สี่ เดือนที่ผ่านมาร่างกายที่ไม่สามารถลุกขึ้นดูแลตัวเองได้กับสภาพที่ต้องนอนอยู่บนแคร่จนทำให้ร่างกายของพี่ฉลวยเกิดแผลกดทับหลายจุดตามร่างกายทำให้พี่สาวต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้นไม่สามารถทำงานเลี้ยงปากท้องได้ตามปกตินี่ยังไม่นับรวมถึงอาการของโรคมะเร็งที่ทั้งคู่กำลังประสบอยู่ในปัจจุบันและอาจจะกำเริบขึ้นมาได้ทุกเมื่อ
มันเกี่ยวจากการนวดหรือเปล่า
จากการนวดมาเดินมาดีๆ มามาขาชาเดินไม่ได้ต้องให้ให้ญาติรับกลับไปบ้านอ่ะมันเกิดจากอะไรอ่ะ แล้วหมอนวดก็ไม่รับผิดชอบด้วย
อ้าว ถ้ามันเกิดจากกรณีจากการนวดจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบที่นี่เขาไม่มีการรับผิดชอบเพราะคุณไปเสี่ยงนวดกับเขาเองเขาไม่ได้รับประกันนี่
มันก็คงไม่ใช่ทุกที่อยู่แล้วใช่ป่ะมันก็ไม่คงไม่ใช่ทุกที่
ตอน ทุกที่ถ้าเกิดว่านวดเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่มารับผิดชอบมาดูแลเราหรือว่าจ่ายค่าใช้จ่าย
ไม่ใช่กำลังจะพูดถึงว่าก็ไม่ใช่ทุกที่ที่ว่าไม่มีหมอหมอนวดไม่มีความรู้แล้วมานวดพวกเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่แต่บางครั้งเราอย่าเสี่ยง
บางที่ก็ถือว่าเขาจบมีหลักสูตรมาเรียนจาก
จะไปดูไหมเนี่ยพี่คนนี้
วัดโพอะไร ไปสิก็ต้องไปดู
อายุห้าสิบกว่าเองอยากจะบอกแล้วก็คือนำความรู้ให้กับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยนะครับที่แบบรักในการนวดเนี่ยนะฮะมันเป็นอะไรที่โอเคนวดแล้วมันผ่อนคลายมันทำให้เราหายเครียดมันทำให้เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยโอเคอันนั้นมันก็ดีแต่สำหรับมีเคส อาจจะมีหลายเคสแต่ไม่ไม่ได้ออกข่าวนวดไปแล้วบางทีบิดคอเราเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยมาเป็นอาทิตย์เลยนะ
ใช่เคยอย่างนั้น
เนี่ยคือมันอันตรายมากอยากจะบอก
ยังมีข่าวแพ้สมบัติเมธานีป่ะไปนวดแล้วติดเชื้อในกระแสเลือดพอใช้ไม้ไปกดกดแล้วไปโดนเส้นแล้วมันอักเสบไปเถอะงั้นไปไปดูไปไปดูเขาดีกว่าไปนวดเขาซ้ำดีกว่าไป
อ่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ใช่ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมช่วงหน้าใครชอบนวดห้ามพลาดกับกรณีตัวอย่างที่การนวดได้เปลี่ยนชีวิตของเธอโดยสิ้นเชิงพักกันสักครู่เดียวครับ
มิตรรัก บรรลือฤทธิ์ สนับสนุนคนดีให้
สวัสดีครับ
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 นี่ไงครับที่บอก พี่สวัสดีครับพี่
ชื่อชื่ออะไรนะ
จำรู้จักเราสองคนไหมรู้จักนี่ชื่อ
เอกพันธ์
เนี่ยนี่เอกพันธ์นี่ นี่คือใคร รู้จักไหม เฮ้ยไม่รู้จักเลย เฮ้ยไฟไอ
อีกคนชื่ออะไรอีกคนชื่ออะไร
อีกคนชื่ออะไรเอกพันธ์กับอะไรนะ
นึกชื่อไม่ออก
เออเอกพันธ์รู้จักบินไหมบิน
อ๋อรู้
อ่าบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์
แม่พี่ๆครับมาถึงปุ๊บไม่ทักไม่ทายอะไรเช็คเรตติ้งกันก่อนเลยนะครับเนี่ย หลังจากขาและร่างกายท่อนล่างไม่มีความรู้สึกไม่สามารถเดินได้ก็ได้พี่สาวคนนี้แหละครับที่เดินทางไปรับตัวจากแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทรามาพักรักษาตัวที่บ้านหลังนี้ในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ผมผมย้อนไปที่ถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากี่ปีแล้ว
เพิ่งจะสี่เดือน
ฮะ
เพิ่งจะสี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนใช่ไหมใช่ไหมฮะ ตอนที่ไหนฮะไปอยู่ที่ไหนฮะจะอยู่ที่ไหน
ฉะเชิงเทรา
อยู่ที่แปดริ้วฉะเชิงเทรานั่นเองตอนนั้นเรามีอาการยังไงถึงไปนวดหรืออะไรยังไง เมื่อย
เมื่อยปวดขา
อ่า ปวดขา
ก็เลยไปนวดแผนมา
ก็เลยไปนวดครับแผนโบราณหมอผู้หญิงหรือหมอผู้ชายนวดให้
ผู้หญิง
หมอผู้หญิงนวดให้คือเขานวดท่าไหนเราถึงอยู่ๆปุ๊บมันรู้สึก ชาแล้วเดินไม่ได้เลย
เขาก็นวดจับเส้น
จับเส้น
จับเส้นพอลุกมาก็ชาแล้วก็เดินไม่ได้
จาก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 คือทั้งสองข้างนี้ก็คือตอนที่หมอนวดเขาจะจับเส้นก็คือจับด้านข้างหรือจับด้านหน้า
จับจับ
ด้านข้างใช่ไหม
ก็จับไปเรื่อยเขาก็หมอเขาก็
ก็คือตอนนั้นเราเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ตอนที่หมอนวดคือไม่เจ็บก็คือนวดไม่แรง
ไม่แรง
เอ๊ะแล้วมันมันมันจะเกิดมันเกี่ยวกับการนวดเหรอ
อยู่ๆชาไปเลย แล้ว หมอหมอ
ไม่รู้ปกติขามัน จะชาอยู่แล้วมันปวดมันชาอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเออเราจะเป็นที่เส้นหรือเปล่าเราชาอยู่แล้วไง
อ๋อ ไปนวดซ้ำไง
ไปนวดซ้ำ
อ๋ออาการคืออาการอยู่ที่บ้านมีอาการคือชาขานิดหน่อยก็เลย
ไปนวดซ้ำ ชา
ใช่ใช่
อยากจะให้หมอไปจับเส้นดู
ใช่
ว่าขาที่เราชาเนี่ยมันเกี่ยวกับเส้นหรือเปล่าพอไปจับจับไปจับมาปุ๊บอาจจะไปโดนเส้นเดิมที่มันชาอยู่ก็เลย
ใช่
ใช่
ทำให้สูญเสียการรู้สึกแล้วก็เดินไม่ได้เลยจากนั้นมานี่สี่เดือนแล้วแล้วคุณหมอเคยไปหาคุณหมอไปรักษาคุณหมอแล้วไหมคุณหมอโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ไปไหมแล้วคุณหมอเขาบอกว่ายังไงครับมีโอกาสหายไหม
ไป หมอก็ไม่ได้พูดอะไรหมอเข้าไปอะไรอุลตราซาวด์แล้วเขาบอกเป็นไอ้เส้นเลือดอุดตัน
เส้นเลือดอุดตันอย่างนี้ก็ยังมีโอกาสหายผมถามนี่ก่อนที่จะไปนวดแผนโบราณเนี่ยก็คือเราตอนนั้นเราเดินไปหรือว่านั่งรถมอเตอร์ไซค์ไป
อ๋อ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
แล้วระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วจอดมอเตอร์ไซค์ปุ๊บเราก็สามารถยังเดินเข้าไปที่ที่ที่ลงเอ่อที่นวดที่
ที่นวด
ที่โน่น
นวดได้
ได้ได้
อ่าก็ไม่มีอะไรปกติ
แล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่รู้ว่าตอนนั้นขาขาชาอยู่
อืม ชานิดนิด
จนกระทั่งนวดไปนวดมาก็กลายเป็นโอเลี้ยง
อืม ไม่อืมกาแฟสิชามันก็เป็นกาแฟสิ
มันก็เลยชาไปเลยทั้งตัว
พี่ฉลวยฮะผมถามนิดนึงจากที่พี่เดินดีๆอยู่อะนะอยู่ที่แปดริ้วใช่ไหมครับดีๆอยู่เดินได้ดีพอพี่เดินไม่ได้อย่างเงี้ย พี่สูญเสียโอกาสอะไรบ้างในชีวิตของพี่
ก็หลายอย่าง
อ่าอย่างเช่น พี่ทำงานอะไร
เรื่องการทำงาน
เลี้ยงเด็ก
เลี้ยงเด็กก็ต้องออกจากงาน
ใช่
ถูกต้องไหมเงินดงเงินเดือนก็ไม่ได้ละ ไม่ก็ไม่มีรายได้ใช่ไหมครับสูญเสียสูญเสียเกือบทุกอย่างพี่มีแฟนไหม
ไม่มี
ไม่มีสามีไม่มีแฟนไม่มีครอบครัว พอเขาไม่เป็นอย่างนี้ปุ๊บทำไมพี่ไม่อยู่ที่แปดริ้วเพราะอะไร
ไม่มีคนดูแล
คือ
อ๋ออยู่ที่นั่นไม่มีใครดูแลแล้วอยู่ที่นี่ใครดูแล
พี่สาว
พี่สาวก็คือคุณพี่
ค่ะ
อ๋อ
เนื่องจากร่างกายท่อนล่างไร้ความรู้สึกทำให้พี่ฉลวยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เต็มที่รวมถึงไม่สามารถลุกขึ้นจากที่นอนได้ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ฉลวยต้องนอนบนแคร่ไม้ไผ่ทำให้เกิดแผลกดทับหลายจุดตามร่างกาย ยิ่งทำให้พี่สาวต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้นทั้งยังต้องทำแผลอย่างต่อเนื่องต้องพลิกตัวบ่อยๆจนไม่สามารถออกไปทำงานหาเลี้ยงปากท้องได้ต้องอาศัยรายได้จากสามีของพี่สาวที่เป็นเพียงช่องทางเดียวในการเลี้ยงปากท้องทั้งสามชีวิต
โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดพี่ไม่มีพี่สาวทำไงอะ ฮะ
เออ
ไม่มีพี่สาวแล้วพี่ทำไง
ก็ไม่รู้จะทำไง
ที่สำคัญเพราะทราบมาว่าคุณพี่ฉลวยเนี่ยเคยเป็นมะเร็งด้วยเหรอ
จะเป็น
ตอนนี้เป็นอยู่
มะเร็งอะไรครับ
มะเร็งเต้านม
ว่าตัดไปข้างหนึ่งแล้วเหรอ
ไม่ใช่จักรแล้ไม่ได้ต้าน
ยังไม่ได้ตัดเลยจักแร้กับเต้านม
เป็นจักรแล้
อ๋อต่อมน้ำเหลืองถ้าจักแร้คือต่อมน้ำเหลืองนะครับ
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้เป็นอยู่ยังไม่ได้ตัด
ยัง
แล้วมีอาการอะไรเกิดขึ้นไหมเป็นอาการอะไรไหมที่มัน เจ็บหรือปวดหรือมีอาการอะไรมีไหม
ไม่มี
ยังไม่มีอะไร
ตอน
แล้วตอนนี้พี่รักษายังไงไอ้มะเร็งไอ้ต่อมน้ำเหลืองอะไรเนี่ย
ไป
ฮะพี่รักษาไงอยู่ตอนนี้ครับใช้วิธีอะไรคีโมหรือว่าไปกินยา
ไป หาหมอหมอให้กินยาอยู่ตอนนี้
อ๋อให้ทานยาอยู่
ท้าพระหมอ
อันนี้คือก่อนที่จะมาเป็นขาชาใช่ไหม
จ้ะ
ถูก
เป็นก่อน
คือตอนนี้ขาเขินนี่ขยับไม่ได้เลย
ไม่ได้
แน่ครึ่งท่อน
ครึ่งท่อนนี้เลย
อ๋อแล้วเวลาระบบขับถ่ายนี่รู้เรื่องรู้เอ่อรู้เรื่องไหมครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องเลยจะฉี่นี่คือใส่แพมเพิร์สไว้
ใส่ใช่ค่ะอยู่ตรงนั้นใช่ข้างนั้น
ใส่สายอ๋อใส่สาย
ใส่สายก็คือก็คือ
ฉี่ก็ออกมาเลย
คุณพี่ก็มาดูแล
อืม
นี่แหละครับสายใยความรักระหว่างพี่น้องที่คอยดูแลกันในยามทุกข์ยาก เชื่อว่าพี่ท็อปพี่ thai เองก็คงรับรู้ได้ถึงความรู้สึกนี้เช่นกันครับ
บ้านนี้บ้านใครอะไรหลังนี้
บ้านแควนเข้าบ้านปู่ย่าตายายเขาแหละเพิ่งจะมาอยู่เนี่ยพาน้องมาก็มาอยู่เนี่ยมาอยู่บ้านเขา
บ้านของพี่สาว
บ้าน
ของพี่บ้านของพี่คือพี่อาศัยสามีอยู่ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วรายได้พี่มาจากไหนครับ
ก็ที่เขาทำงาน
จากแฟนคนเดียว
ค่ะ
พี่ก็ไม่ทำอะไรได้อะไรพี่ไม่มี
โทษนะ คุณคุณพี่แฟนทำงานอะไรครับ
รับจ้างไร่เนี่ยแหละทำไร่ผักคะน้ามั่ง
อ๋อทำไร่ดูแล
อ๋อคิดว่ารับจ้างทำทองทำอะไรไม่ใช่
จ้ะ รับจ้าง <laughs> ตัดผักคะน้าค่ะ
อื มอ๋อทำนะวันหนึ่งได้ได้รายได้มีรายได้เข้าบ้าน
ตัดผักคะน้า
ถ้าไปครึ่งวันก็ได้สองร้อยร้อยห้าสิบถ้าไปเต็มวันก็ได้สามร้อย
สามร้อยแล้วก็คือเลี้ยงพี่ด้วยเลี้ยงพี่ฉลวยด้วย
ใช่ค่ะ
นี่คือเงินสามร้อยบาท
ค่ะ
เคยคิดไหมพี่ในใจนิดนึงแหมกูไม่อยากเลี้ยงเลยมาเป็นภาระจะไปทิ้งที่อื่นเคยไหม
อืม ก็ไม่เคยเพราะว่าคิดว่าแมวมายังเลี้ยงเลยก็น้องอย่าไปทิ้งที่ไหน
อืม
ดูได้
คือ
อืม
สายเลือดกันนะเนาะ
จ้ะ
แล้วเขาไม่มีครอบครัวด้วยตัวคนเดียวนี่คือพี่น้องไงครอบครัวพี่น้องถึงแม้ว่าจะแยกกันอยู่พอใครตกทุกข์ได้ยากหรือว่าเป็นอะไรแบบนี้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็มีครอบครัวเท่านั้นแหละที่คอยดูแลที่เอามาดูแลเอามาเลี้ยงดูชีวิตเราคือคือชีวิตของพี่ฉลวยนี่คิดว่าลำบากไหมถ้าเกิดไม่มีพี่สาวนี่พี่ฉลวยจะทำยังไงหืม
ใช่
ไม่เป็นไรเนาะสู้อืมมันเป็นอย่างนี้มาแล้วนะแต่ผมคิดว่านะสิ่งหนึ่งมันยังโอกาสโอกาสที่มันจะหายเนี่ยผมก็ยังมีโอกาสแค่ถ้าเป็นแบบไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะหมอจะมีโอกาสที่สามารถที่จะจะทำตรงนี้ให้หายได้นะพี่นะไม่ไม่ต้องกลัว
คง แต่เนี่ยสิมันมีสองสองสองเคสองอย่างอะนะก็คือหนึ่งความไม่รู้สึกระหว่างตั้งแต่เอวลงไปถึงถึงปลายเท้าสองมะเร็งคือต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันลำบากตรงนี้พี่เขาอะแต่ไม่เป็นไรโชคดีที่พี่ฉลวยยังมีพี่สาวนะที่เขาไม่ทอดทิ้งอุตส่าห์นี่เขาไปรับมาเลยนะไปรับมาจากแปดริ้วเลยใช่ไหม
อืม อืม ก็โถนะก็พี่น้องกันแล้วอยู่แปดริ้วจะใครจะดูแลเขาใช่ไหมล่ะ
เพราะว่า อืม
แล้วเวลาเองป่วยน้องเองป่วยฉันก็จะไปรับมาดูแลอยู่ดีแหละใครจะดูแล
ขอบคุณครับ
และในโอกาสนี้เองนะครับ มิตรรัก บรรลือฤทธิ์ได้มอบผ้ารองกันเปื้อนไว้สำหรับปูที่รองนอนให้กับพี่ฉลวย ที่ปกติแล้วมีความจำเป็นต้องใช้เป็นจำนวนมากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นของสิ้นเปลืองที่ต้องใช้แล้วทิ้ง อย่างน้อยๆนะครับก็จะได้ช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไปได้ระยะหนึ่ง ส่วนพี่ท็อปเองก็เช่นเคยแหละครับได้มอบเงินส่วนตัวจำนวน สองหมื่น บาทให้กับพี่ฉลวยและพี่สาวได้นำไปใช้จ่ายแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายที่จำเป็นทั้งค่าเดินทางไปรับการรักษาพยาบาลต่างๆที่น่าจะต้องใช้เงินอีกจำนวนไม่น้อยเป็นของเล็กๆน้อยๆแทนกำลังใจให้กับพี่ฉลวยได้สู้ชีวิตกับอาการเจ็บป่วยต่างๆต่อไปครับ
ชีวิตต้องอย่ายอมแพ้ เมื่อล้มแค่ลุกอีกที ยึดมั่นในคุณความดี มีความมุ่งมั่นเดินไป สร้างกำลังใจอีกครั้งเป็นพลังขับเคลื่อนไป มิตรรัก บรรลือฤทธิ์ สนับสนุนคนดีให้สู้ต่อไป
ช่วงหน้ามิตรรักบรรลือฤทธิ์ยังมีความช่วยเหลือจากบรรดามิตรรักภาคส่วนอื่นๆเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครอบครัวนี้ได้อย่างยั่งยืนพักกันสักครู่เดียวครับ จากช่วงที่แล้วนะครับที่เราได้พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวชีวิตของคุณพี่ฉลวยล้ำเลิศวัย ห้าสิบสอง ปีที่ร่างกายท่อนล่างไร้ความรู้สึกอันเป็นผลพวงมาจากการนวดจนทำให้ไม่สามารถลุกขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้มานานกว่า สี่ เดือน ที่ผ่านมาพี่ฉลวยต้องนอนบนแคร่ไม้ไผ่จนเกิดแผลกดทับบริเวณหลังและขาหลายจุดและต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก และหลังจากทราบเรื่องนะครับพี่ๆมิตรรักจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางเลนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้จัดหาเตียงผู้ป่วยและเบาะลมมามอบให้กับพี่ฉลวยครับ พอได้ของมาพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ช่วยกันยกช่วยกันจัดแจงที่นอนจนลงตัวแบบนี้ก็เชื่อว่าในอนาคตแผลกดทับที่มีอยู่ก็น่าจะทุเลาไปได้และทำให้คนที่ดูแลผู้ป่วยเองนั้นก็สามารถดูแลได้อย่างสะดวกเพิ่มมากขึ้นครับนอกจากจะสนับสนุนที่นอนเตียงและเบาะลมแล้วนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์จำเป็นสำหรับผู้ป่วยที่นอนติดเตียงแบบนี้ไม่ให้เกิดแผลกดทับแล้วยังได้ให้คำแนะนำกรณีถ้าเกิดเป็นแผลขึ้นมานะครับผู้ที่ดูแลเองก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการล้างแผลเพื่อจะสามารถดูแลแผลได้อย่างถูกวิธีป้องกันการติดเชื้อที่อาจจะทำให้ผู้ป่วยทรุดหนักได้นะครับและที่สำคัญที่สุดต้องมีการพลิกตะแคงตัวอย่างน้อยๆนะครับทุกๆสองชั่วโมงและที่สำคัญต้องดูแลที่นอนให้สะอาดแห้งและเรียบตึงนะครับเพื่อไม่ให้เกิดแผลกดทับบริเวณอื่นๆเพิ่มเติมควบคู่ไปด้วยครับ
ก็ลงมาดูแล้วแรกเริ่มเลยเนี่ยป้าเขานอนแคร่ปัญหาของป้าคือเรื่องของแผลกดทับ แล้วแคร่เนี่ยก็จะไม่มี ไม้กั้นเตียงไว้สำหรับจับอย่างอันนี้เราประเมินคนไข้คนไข้เขามีแรงมือมีแรงแต่ว่าเท้าไม่ไม่ไม่สามารถขยับได้ค่ะก็เลย คุยกับญาติแล้วถ้าเราได้เตียงที่เป็นลักษณะของเตียงคนไข้ในเหมือนโรงพยาบาล ประโยชน์ก็คือว่า สำหรับตัวผู้ป่วยเองนะคะก็ ในเรื่องของมันมี support นะคะในส่วนของญาติคนไข้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ ช่วยการช่วยเหลือ เรื่องของบรรเทาเรื่องของอาการปวดเมื่อยปวดหลังการจับคนไข้พลิกตะแคงเนี่ยจะสะดวกกว่าเพราะว่าความสูงของเตียงเนี่ย จะดีกว่าแคร่ไม้แบบนี้ อันที่สองเรื่องของความทนทานนะคะ เวลาทำแผลพลิกตะแคงตัวบางทีน้าเขาต้องขึ้นมานั่งด้วยถ้าเราดูเนี่ยมันมันไม่แข็งแรงก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ อันนี้ค่ะก็ ส่วนของปัญหาตรงนี้ที่เราคิดว่าต้องรีบดำเนินการช่วยเหลือ อันที่สองคือเรื่องของแผลกดทับนะคะก็คือถ้าเกิดเป็นแผลกดทับมาแล้วแล้วพอส่งมาที่นี่ถ้าเราดูแลไม่ต่อเนื่องแทนที่แผลจะดีขึ้นก็คือแย่ลงไปเรื่อยๆ นะคะก็เราเข้ามาดูก็สอนวิธีการทำแผล ที่ถูกต้องแล้วก็การช่วยพลิกตะแคงตัวเพื่อลดภาวะแผลกดทับ เนี่ยค่ะญาติพอญาติเขาดูแลดีดูแลได้ถูกต้องเราก็เข้ามาประเมินเป็นระยะ นะคะแต่ว่าเราไม่ได้เข้ามาคุกคีหรือว่าอยู่กับเขาตลอดนะคะเมื่อที่เขาทำได้ถูกต้องแล้วคือว่าเขาสามารถพึ่งตนเองได้เราแค่เพียงเป็น ส่วนช่วยเฉยๆตัวช่วยเฉยๆคืออาจจะเมื่อคนไข้ร้องขอหรือว่าเราพิจารณาว่า แรกๆเราอาจจะมาบ่อยหน่อยพอเขาพึ่งตนเองได้ก็ เข้ามาดูประเมินทีหนึ่งอาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หรือว่าเดือนก็แล้วแต่ค่ะ
และจากความช่วยเหลือนี้เองนะครับก็ช่วยบรรเทาอาการของพี่ฉลวยได้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งจะช่วยให้ครอบครัวนี้สามารถช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยได้อย่างถูกวิธีและในวันหนึ่งก็อาจจะกลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้เหมือนเดิมครับ
ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางรายการมิตรรัก บรรลือฤทธิ์เอามาฝากนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับที่ชมกันนะครับก็
ที่มีที่มีญาติเป็นแผลกดทับนะฮะก็ควร
เป็นแผลกดทับ ต้องดูแลอย่างเป็นพิเศษด้วยนะครับเพราะว่าแผลกดทับนี่มันรักษายากนิดนึงเพราะมันกินเข้าไปลึกมากมันจะไม่เหมือนแผลธรรมดา
ครับ ใช่ โอ้โหผมไปเยี่ยมเคสนะคุณเอกพันธ์เออคุณไทย ลึกเข้าไปเห็นกระดูกสันหลังข้างในแล้วก็ด้านสะโพกด้านข้างเห็นกระดูกสะโพกสองข้างอ่ะ
อืม อืมนี่นะครับดูรายการเรา
แล้วแต่คือหมายว่าถ้าถ้าถ้าได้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 การรักษาหรือว่าได้ดูแลแบบเนี้ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้มันค่อยสร้างเนื้อ
อ่ะถูกต้องไง
ใช่แล้วมันก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมได้
ใช่ถ้าเกิดไม่ติดเชื้อนะรับรองรักษาหาย
หาย
อ่านะครับอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าครับเรื่องการนวดอะไรต่างๆเนี่ยมันถามว่ามีความจำเป็นไหม มันก็บางคนเนี่ยแค่บางคนนะที่เขาอาจจะต้องการนวดและเขาก็อาจจะมีเขาเรียกว่าร่างกายที่ดีขึ้นหรือว่า
อ่า เขาอาจจะทำงานมาทั้งวันปวดเมื่อยร่างกายอ่า
อ่าเมื่อยอะไรต่างๆนะการนวดธรรมดาแต่อย่าไปพลิกแพลงอะไรมาก
ก็ไปนวด ครับ
อย่างอย่างคุณเมื่อกี้ไปดัดแขนดัดแขนบางที
อ่าไม่ได้ไม่ได้
หมอนวดตามร้านนะขอโทษนะบางทีเขาว่าอ่าพี่กึ๊กขึ้นมาอย่างนี้โอ้โหอันตรายมาก
อ่า ป๊อก เส้น แล้ว
ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ
แล้วมีรับผิดชอบไหม
ไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบนะครับเราก็ถือว่าซวยไป
อืม ครับผมเอาละครับวันนี้รายการมิตรรักบรรลือฤทธิ์นะครับเราสองคนก็มาเยี่ยมผู้ป่วยนะครับแต่ละเคสแต่ละเคสนะครับก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆเท่านั้นนะครับที่เป็นกำลังใจให้เขานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับคนไทยทุกคนนะครับที่ประสบหรือว่า ไปพบเจอสิ่งที่ทุกคน รู้สึกดูแล้วหดหู่ สลดใจว่าไม่มีญาติพี่น้อง ขอให้บอกเราสองคน
เขาอยู่กันด้วยความลำบากนะอยู่ด้วยความลำบาก
อ่าขอให้บอกเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อย่างนี้ประมาณนี้นะครับก็ขอให้บอกเราหรือบอกเข้ามาในหน้าแฟนเพจของคุณบิณฑ์
ครับ
บรรลือฤทธิ์หรือทางรายการมิตรรักบรรลือฤทธิ์ก็ได้นะครับ
ได้ ครับ
เราจะเข้าไปช่วยเหลือ
ครับผม
นะครับเราจะไปช่วยเหลือเพื่อต่อยอดให้คนไทยที่ดูรายการมิตรรักบรรลือฤทธิ์ของเราเนี่ย
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
อืม
เมืองไทยต่างประเทศเราก็จะไปกัน
ถูกต้อง
ถ้าไม่ไกลเกินไปนะฮะ
เหรอครับ
ครับผมนะเพราะเขาทางรายการบอกแล้วว่า
อืม ผมมาไปได้คิวคุณเนี่ยมันจะไม่ค่อยว่างครับ
ก็เพื่อนบ้านนะ แต่ถ้าจำเป็นก็ไปได้
อ่า
นะถ้าจำเป็นเราก็ไปได้นะครับถือว่าแค่เคสแต่ละเคสก็คือเป็นเป็นหัวใจหลักสำคัญเหมือนกัน
นะครับ ถูกต้องเราต้องดูแลกัน
นะครับ เพราะรายการเราจะมุ่งเน้นเลยนะครับใครที่มีปัญหาเดือดเดือดร้อนในการ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไม่มีไม่มีญาติญาติคอยดูแลนะครับถูกทอดทิ้งไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่คนกงคนแก่อะไรเราสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้หมดแต่เป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆเท่านั้นนะครับเพื่อจะไปต่อยอดให้คุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดมีเมตตาสงสารเขาเหล่านั้นก็เจียดนะฮะปัจจัยหรือต่างๆเข้าไปช่วยเหลือเขาได้จากรายการมิตรรักบรรลือฤทธิ์
นะฮะ เอาละครับ ครับผมเอาละครับวันนี้นะครับรายการมิตรรักบรรลือฤทธิ์นะครับ เราสองคนนะครับคุณ thai และคุณท็อปนะฮะก็ต้อง ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกับเราได้ทุกวันนะครับที่ช่อง
ครับ ทุกวันศุกร์ครับทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ช่อง True for You
นะครับเราสองคนวันนี้นะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ววันศุกร์หน้าเรากลับมาพบกับเรื่องราวดีๆนะครับกับพวกเราสองคนนะครับไปดูซิว่าสัปดาห์หน้าเป็นเคสอะไรนะครับโอเคครับวันนี้
ครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มิตรรัก บรรลือฤทธิ์ สนับสนุนคนดีให้สู้ต่อไป